สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องการเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะคะ จะมีกีฬาอะไรบ้าง เดี๋ยวตามคุณครูมาได้เลยนะคะ
ต่อไป ฟุตบอลนะครับฟุตบอลเลยแล้วกันลูกง่ายๆครับฟุตบอลทุกคนรู้จักนะครับ โอเคกีฬาฟุตบอลครับเป็นกีฬาที่รับความนิยมมากนะครับนะที่ครูอัดคลิปอยู่วันนี้ก็เมื่อวานนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งแข่งไปนะ โรนัลโดนะครับ CR7 ก็กลับมาแล้วนะครับซัดไป2ลูกนะครูนี่ดีใจมากนะครับ นะครับกีฬาฟุตบอลครับครูเชื่อว่าเด็กทุกคนรู้จักนะครับ ถ้าในประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มเข้ามาในรัชกาลที่6ครับจากการเสด็จประพาสได้ศึกษาดูงานที่ยุโรปนะครับ ทักษะเบื้องต้นคือการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลการสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลคืออะไรครับครู ก็คือการที่เราเนี่ย เอาบอลมาถือมาจับก็ได้นะถึงจะเป็นฟุตบอลก็เหอะเราเอาบอลมาถือมาจับเอาบอลโยนกระเด้งเอาบอลโยนขึ้นเอาเท้ารับลองเตะอัดกำแพงบ้างเตะเบาๆเตะแรงบ้างนะครับคลึงบอลอยู่กับเท้าใช้ฝ่าเท้าคลึงบอลได้หมดทุกอย่างก็คือทำความคุ้นเคยกับลูกบอลให้รู้ว่าบอลกลิ้งอย่างนี้นะบอลน้ำหนักประมาณนี้นะ ถ้าเราเตะอย่างนี้จะไปแนวไหนอะไรอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าการทำความคุ้นเคยกับลูกบอลนะครับโยนขึ้นเอาอกพักโยนขึ้นเอาหัวโหม่งได้หมดได้หมดนะครับ การเดาะลูกฟุตบอลนะครับด้วยหลังเท้านะครับนี่เดาะอย่างนี้หลังเท้าอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่การฝึกฝนเลยถ้าเป็นการฝึกฝนแรกๆนี่ก็คือโยนเตะรับ เข้าใจไม่รู้ก็คือเราจับลูกบอลไว้ในมือ โยนเบาๆนะครับไม่ต้องโยนสูงโยนเบาๆแล้วก็ลองเอาเท้าเตะหนึ่งทีเตะเบาๆ ให้มันเด้งลอยขึ้นมาแล้วก็จับ แล้วก็โยนใหม่แล้วก็เตะแล้วก็จับ นะครับจากหนึ่งทีจับอาจจะเป็นโยนเตะตึกตึกสองทีจับไล่ไปเรื่อยนะครับ อะไรประมาณนี้คือเรื่องการฝึกฝนการเดาะ นะครับ ต้องเริ่มจากเบาๆนะไม่ใช่โยนเตะตุ้มหลังคาทะลุก็ไม่ได้นะครับนะถ้าทีนี้ใครมีฟุตบอลอยู่บ้านนี่ถ้าอยากหัดเดาะก็ลองได้นะครับแต่ว่าเอาพื้นที่โล่งๆนิดนึงอย่าเดาะในบ้านนะลูกนะทีวีพังกระจกแตกได้นะครับ นะครูเคยมาแล้วตอนเด็กครูก็เคยนะครับเดาะในบ้านนะครับก็กระจกแตกทีวีพังต้องระวังนะครับ3ครับ การหยุดลูกฟุตบอลครับที่กลิ้งเลียดมากับ พื้นเนี่ยถ้าเป็นฟุตบอลถ้าเป็นฟุตซอลต้องพูดอย่างนี้ ถ้าเป็นฟุตซอลเนี่ยทักษะการหยุดบอลเนี่ยที่เขาใช้กันส่วนใหญ่เลยคือการใช้ฝ่าเท้ารับบอล ถ้าเป็นฟุตซอลนะ ทักษะพื้นฐานเลยคือการฝ่าเท้ารับบอลอย่างนี้เวลาบอลกลิ้งมาเนี่ยฝ่าเท้ารับปึ๊ก จะอยู่เลยเพราะว่าฟุตซอลเนี่ยสนามมันเล็ก ต้องใช้ทักษะเยอะนะครับการปาดบอลด้วยฝ่าเท้าการหยุดบอลนะครับแต่ถ้าเป็นกีฬาฟุตบอลสนามใหญ่11คนอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าใช้ฝ่าเท้าได้ไหมได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้การพักบอลมากกว่าเพราะว่าหญ้าจะเป็นสนามหญ้านะหญ้านุ่มนะครับแล้วก็ลูกฟุตบอลกับลูกฟุตซอลจะมีน้ำหนักแล้วก็หนังที่แตกต่างกันลูกฟุตบอลสนามหญ้าจะเด้งมากกว่าลูกฟุตซอลนะครับฉะนั้นเวลารับเนี่ย เขาก็อาจจะใช้การพักการผ่อนแรงในการรับถ้าเป็นฟุตซอลสนามใหญ่นะครับ ถ้าเป็นฟุตซอลจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าฝึกหัดเริ่มต้น นะครับใช้ฝ่าเท้ารับบอลง่ายที่สุดนะครับเวลาบอลกลิ้งมาฝ่าเท้ารับนี่ไม่ใช่กระทืบเหยียบปึ้งมางี้นะไม่ได้ลูกขาพังหมดนะเข่าพังหมด ก็แค่ผ่อนแรงนะครับ เวลาจะเล่นก็ปาดออกด้านหน้าเนี่ยเวลาจะเล่นลูกเราก็ปาดบอลออกด้านหน้าบอลก็จะกลิ้งไปนะครับ การส่งและการเตะลูกฟุตบอลนะครับการส่งจะมีลูกส่งข้างเท้านะครับส่งหลังเท้านะครับส่งลูกเลียดส่งลูกโด่งนะครับ อะไรพวกนี้นะครับทักษะการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือ ถ้าเราเจอกันจะสอน ฮัลโหลไมค์ครูชอบดับนะครับ นะทักษะการส่งการเตะลูกฟุตบอลนะครับมีทั้งมันใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายจริงถ้าเป็นฟุตบอลนะข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกหลังเท้าส้นเท้าตอกส้นอย่างเงี้ยก็ได้นะครับบางคนส่งด้วยการมงอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนเปิดมาส่งด้วยการมงบางคนส่งด้วยการสะบัดไหล่ก็มีนะบางคนส่งด้วยหลังได้หมดเลยฟุตบอลยกเว้นมืออย่างเดียวมือกับท่อนแขนเนี่ย ห้ามเลยนะครับห้ามยุ่งกับบอลนะครับ ใช้แรงเมจากสะโพกนะครับ ความจริงนี่ตามรูปนี่ถ้าเป็นการเตะ ลูกฟุตบอลจริงๆหลังเท้านี่ท่าทางของเด็กคนนี้รูปผิดนะครับต้องบอกก่อนเพราะว่ามือสองข้างไงมาอยู่ข้างตัวนะครับสมดุลร่างกายเสียแน่นอนนะครับ ความจริงมือสองข้างต้องเอาขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เตะนะครับแต่การเอี้ยวตัวอะไรโอเคอยู่นะครับ นะแต่การวางเท้าอาจจะเต็มเท้าไปหน่อยหนึ่งในรูปนะครับในรูปไม่ถูกเป๊ะนะครับบอกก่อนเลย นะครับทักษะนี้เราต้องใช้การฝึกฝนครับนะ อันนี้ครูจะข้ามๆไปในรูปเพราะว่ามันเป็นทักษะที่เป็นการเขียนนะครับซึ่งครูคิดว่านักเรียนน่าจะไม่เข้าใจนะครับ น่าจะเป็น รูปภาพหรือวิดีโอมากกว่าหรือถ้าเราเจอกันเนี่ยก็ป.6 ก็ยังได้เรียนอยู่นะฟุตบอลก็ยังได้เรียนอยู่ก็จะสอนกันนะครับสนุกมากสนุกสนุกนะครับ เวลาเตะสำคัญคือเกร็งข้อเท้านะครับ สำคัญมากเห็นไหมการหม่งครับใช้บริเวณหน้าผากนะครับตรงนี้ในการหม่งบางคนใช้ตรงนี้นะครับเจ็บนะครับอันนี้เขาเรียกการกระหม่อมเจ็บนะลูกต้องระวังนะครับ การยิงประตูนะครับยิงประตูได้หลายอย่างครับนะครับยิงหลังเท้ายิงข้างเท้ายิงได้หมดทุกอย่างหัวโหม่งอะไรได้หมดนะครับ แต่การยิงประตูที่แรงหรือไม่แรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเกร็งเท้าการเหวี่ยงของแรงขานะครับ แต่ความแม่นยำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทักษะต่างๆนะครับการกระทบกรอบลูกบอลกับเท้าของเรานะครับ เห็นไหมเด็กคนนี้รูปก็มือก็ยังผิดอยู่นะผิดอยู่นิดนึงนะครับ ตำแหน่งของผู้เล่นฟุตบอลครับจะมี11คนนะครูบอกก่อน ผู้เล่นในสนามถ้าครูบอกว่า ถ้าครูถามว่าทีมฟุตบอล1ทีมผู้เล่นในสนามของ1ทีมคือกี่คนเธอต้องบอกว่า11คนโอเคปะเธออย่าบอกว่า10คนแล้วแบบไม่นับผู้รักษาประตูไม่ได้นะ ต้องมี11คนนะครับผู้รักษาประตู1แหละนะครับกองหลังกองกลางกองหน้าอีก10คนบวกกันเป็น11นะครับ จะมี4ตำแหน่งเห็นไหมลูกนะ ถามว่าผู้รักษาประตูเนี่ย ใช้มือในกรอบเขตโทษได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่มันจะมีกติกายิบย่อยอีกอย่างเช่นเพื่อนส่งกลับมาใช้มือรับไม่ได้เลยประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นกติกาที่ เป็นกติกาที่ยิบย่อยมากๆนะครับก็จะข้ามไปก่อนเอาหลักๆประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ให้เรียนจำไม่ได้ก่อนแค่นี้พอนะครับ เพราะว่ากติกาเนี่ยการเล่นเนี่ยครูอยากให้หนูได้ลงเล่นในสนามจริงๆมากกว่า ถ้าลงเล่นในสนามจริงๆเนี่ยนักเรียนทุกคนจะเข้าใจกติกาเองเพราะเราเป็นผู้เล่นนะครับ ระบบการเล่นฟุตบอลก็คือแผนการเล่นนั่นแหละนะครับก็ที่หนูเคยเห็นถ้าใครดูฟุตบอลนะครับจะมี 4-4-2 4-3-3 นะครับ 3-4-3 อะไรก็ว่าไปเยอะแยะมากมายคืออะไรครู 4-4-2 อาจจะเป็น กองหลัง กองกลาง กองหน้า อย่างเงี้ยก็คือกองหลังหลัง4คนนะครับกลาง4คนหน้า2คนนะครับก็10คนแล้วก็ผู้รักษาประตูข้างหลังอีก1ก็11คนพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม ผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางกองหน้านะครับอันนี้คือเป็นแผนการเล่นนะครับ อันนี้สนามฟุตบอลนะครับเห็นไหมมันจะมีเขตธงเขตโทษนะจุดกึ่งกลางสนามบอลนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายธงออกเห็นไหมจะมีธงปักออกนะครับออกหลังออกข้างอะไรประมาณนี้นะครับประตูยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ต้องมีนะครับ นะ ฟุตบอลนะครับ เป็นทรงกลมครับมีเส้นรอบวงตั้งแต่ 68-70 เซนติเมตรครับมีน้ำหนักตั้งแต่ 410 กรัมถึง 450 กรัมนะครับอันนี้คือฟุตบอลที่ได้มาตรฐานต้องพูดอย่างนี้นะครับเราจะไปเทียบกับฟุตบอล ที่ขายตามท้องตลาดที่ราคาถูกๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าก็ตามราคานะครับตามราคาเช่นหนูเอาฟุตบอล ก็ครูเคยซื้ออยู่นะครับลูกบอลลูกละ80 บาทนะครับเอามาสูบลมนะครับตอนเด็กไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันก็ซื้อลูกละ80 บาทลูกละ100 120อะไรประมาณนี้ลูกบอลหนัง นะครับสูบบอลมาบอลไม่กลมบอลไม่บงลีก็มีนะครับตอนเด็กๆนะ ก็ถ้าเป็นแบบมาตรฐานนะก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่ามาตรฐานก็ราคาแพงนะครับ ก็ราคาแพงอยู่นะหลักพันก็มีก็ต้อง ดูตามกำลังทรัพย์นะครับอันนี้แค่สอนเฉยๆว่าถ้าตามหลักต้องอันนี้นะครับเท่านี้ ผู้เล่นแบ่งเป็น2ทีมครับทีละ11คนครับผู้รักษาประตู1นะ สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ทีมละ3คน นะครับทีมละ3คนนะ แต่ครูแว่วๆมาว่าฟีฟ่าเนี่ย เขาจะออกกติกาใหม่นะอาจจะเปลี่ยนได้มากกว่า3คนหรือเปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้แหละเขากำลังดูคุยกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ตกลงกันหรือยังแต่ถ้าเป็นปัจจุบันคือทีมหนึ่งอ่ะทั้งเกม90นาทีเนี่ย แบ่งเป็นครึ่งละ45 2 ครึ่งนะ เปลี่ยนได้ทั้งหมด3คนเท่านั้นนะครับ ช่วงเวลาของการเล่นครับครึ่งละ45นาทีครับเวลาพักครึ่ง15นาทีครับ ถ้าเสมอกันก็ต่อเวลาครับนะครับอาจจะเป็น Golden Score ก็ได้แล้วแต่ว่าผู้จัดเขาจะแบบไหนนะครับ Golden Score คือถ้าต่อเวลาใครได้ประตูก่อนคือชนะเลยอะไรประมาณนี้นะครับ นะหรือว่าต่อแบบ30นาทีนะครับก็ต่ออีก2ครึ่งครึ่งละ15นาทีนะครับใครยิงได้มากกว่ากันก็ชนะนะครับถ้าไม่ได้อีก ก็ยิงลูกโทษครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไม่มีแบบฝึกหัดหรือใบงานให้เรียนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ